ผมนำเสนอเป็นเรื่องของหนูท่อ ไม่ไปต่อฮะ หนูท่อไม่ไปต่อ จ่อที่จะยุบสภา หนีอภิปราย ส่วนพรรคส้มเองเนี่ย ต้องบอกนะฮะพรรคส้ม ถูกต้ม เปื่อยจนซ้ำซากฮะตอนนี้พรรคส้มเนี่ยถูกต้มจนเปื่อย นะซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกนะฮะเพราะฉะนั้น วันนี้ต้องบอกฮะ เดี๋ยวจะถูกเขาต้มอะไรอีกก็ว่ากันไป เรื่องราวของ รัฐบาลหนูท่อรัฐบาลอนุทินเนี่ย มันไม่ใช่ เป็นเรื่องบังเอิญนะฮะ มันไม่ใช่เป็นเรื่องบังเอิญเพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่าการพูดว่า นะครับ การพูดว่า ยุบสภาเนี่ย มันเป็นเรื่องของผม ผมจะยุบเมื่อไหร่ก็ได้ คนที่พูดแบบนี้เนี่ย มันเป็นในลักษณะที่ว่า น่าจะเกิดความเครียดอะไรบางเรื่องบางอย่างพอสมควรแหละ นะถึงพูด ออกไปประมาณนี้ว่า นะอยากจะยุบสภาเมื่อไหร่ก็ยุบ แล้วมันมีกระแสข่าวอะนะเรื่องการยุบสภาว่า ยุบสภาเนี่ย ถ้าเราดูตามไทม์ไลน์ ดูตามไทม์ไลน์นะ อนุทินต้องยุบสภา31 มกราตาม MOU หรือ MOA ที่ให้ไว้กับพรรคส้ม แต่วันนี้สถานการณ์เนี่ย ทางฝั่งภูมิใจไทยเองเนี่ย ก็มองว่าเขาอะได้เปรียบ เขาต้องรีบยุบ แต่ในฝั่งที่เราเป็นสื่อเนี่ยนะฮะไม่เอาพรรคเพื่อไทยนะ ในฝั่งที่เราเป็นสื่อบอกว่า ยิ่งอยู่นาน แผลยิ่งเปิด ในเราทำสื่อมวลชนเนี่ยเรารู้เลยว่า ยิ่งอนุทินอยู่นานยิ่งภูมิใจไทยอยู่นานเนี่ย แผลมันยิ่งขยายตัวใหญ่ขึ้นเพราะฉะนั้น สิ่งที่มันจะเกิดขึ้น มันจะมีสองช็อตฟังให้ดีนะฮะผมเอาตั้งแต่แรกเลย นะต้นคลิปเลยว่ามันจะมีอยู่สองช็อต ฉะนั้นการยุบสภาที่ใน MOA บอกนะครับกับพรรคส้มว่า จะยุบสภา31 มกราและอาจารย์บวรศักดิ์อุวรรณโณ บอกว่า ถ้ายุบ31 มีนามกรา ปี 69จะได้เลือกตั้ง ใน60 วันก็คือ29 มีนาคมปี 69 ได้เลือกตั้งแน่ แต่จากอนุทินพูดเมื่อวานเนี่ย นะฮะการยุบสภาเนี่ย นะพูดแต่เนิ่นๆเนี่ยมันหมายความว่ายังไงฮะ หมายความที่หนึ่ง การพูดของอนุทินเนี่ย น่าจะยุบสภาก่อน13 ธันวาแน่นอนนะ13 ธันวาเป็นวันเปิดสภา อาจารย์วันนอร์เปิดสภารัฐสภา นะเปิดสภาปั๊บแล้วพรรคเพื่อไทยผมเชื่อว่า จะนัดหมายกับอาจารย์วันนอร์ประธานรัฐสภา ยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจเพื่อเป็นการปักชนะ พรรคภูมิใจไทยก่อนเลยปักชนะ รัฐบาล ก่อนเลย คือวันแรกเลยเพราะฉะนั้นถ้าอนุทินจะยุบสภาต้องยุบก่อน13 ธันวา นี่คือประเด็นที่1เมื่อการเลือกตั้งก็จะเร็วกว่า29 มีนา อย่างที่สองครับ ไอ้นี่เป็นเรื่องที่นอกเหนือความคาดหมายที่ยังไม่มี คนรู้กันสักเท่าไหร่ มีเรื่องลือ มาจาก เขมรฮะ เขมรลือกันให้แซดว่ารัฐบาลชุดนี้ อยู่ได้ประมาณสิ้นเดือนนี้ถึงต้นเดือนพฤศจิกาฮะ สิ้นเดือนตุลาเนี่ยฮะ นี่ล่าสุดข่าวล่ามาเร็วเลยนะ รัฐบาลชุดนี้ ลากไปไม่ถึงธันวาคมฮะ ได้แค่สิ้นตุลาถึงต้นพฤศจิกา จะมีการยุบสภาแล้วคนที่เล่าลือล่ำลือมาเนี่ย ล่ำลือมาจาก สายวุฒิสภาในเขมรนะ สายวุฒิสภาในกัมพูชาลือมาว่า ในรัฐบาลไทยจะมีการยุบสภาก่อน ถ้าไม่สิ้นเดือนตุลาก็ต้นพฤศจิกา เขารู้ก่อนเราฮะ อย่าบอกว่าเขารู้มาจากไหนฮุนเซนยังรู้ก่อนว่าจะมีการเปลี่ยนรัฐบาลแพทองธารรัฐบาลอุ๊งอิ๊งภายใน3 เดือน แล้วรู้ด้วยว่าใครจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป ฮุนเซนทำไมรู้ก่อน นี่ก็เช่นเดียวกันวุฒิสภากัมพูชาก็คือใครก็คือฮุนเซน ฮุนเซนพูดกับคนใกล้ชิดในวุฒิสภาของกัมพูชา ว่ารัฐบาลไทยเนี่ย นำโดยภูมิใจไทยเนี่ย เขาจะยุบสภาในสิ้นเดือนนี้คือตุลานี้ หรือต้นเดือนพฤศจิกา นะครับ เพื่ออะไรฮะเพื่อไม่ให้เกิด การอภิปรายไม่ไว้วางใจ ซึ่งเพราะฉะนั้นการจะยุบ ปลายตุลา ต้นพฤศจิกาหรือก่อน13 ธันวามีค่าเท่ากันก็คือ ต้องการหนีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ เพราะถ้าเกิดหมอชลน่าน นะ คุณหมอชลน่านคุณสุทินคลังแสง นะแกนนำพรรคเพื่อไทยทั้งหลาย จะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจก็คงจะยื่นอาจารย์วันนอร์วันแรกเลย ของการเปิดสภาเพราะว่าถ้า ยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ สภาก็จะยุบไม่ได้ อนุทินบอกว่ากูจะอยู่เปลืองตัวไปทำไม ระหว่างยุบก่อน13 ธันวา นะฮะ กับยุบ31มกราแค่เดือนเดียวกูไม่อยู่แล้วไปดีกว่า ไม่งั้นแผลมันจะใหญ่ แต่คนที่อยู่ฝั่งรัฐบาลเนี่ย เฮ้ย มันมีข่าวลือว่า เขามีข้อได้เปรียบหลายอย่าง เขามีข้อได้เปรียบหลายอย่าง แต่คนที่เป็นสื่อแบบเราเนี่ย เรามองว่ามันไม่ใช่ว่าจะได้เปรียบไม่ได้เปรียบหรอก มันเป็นเรื่องของการที่พรรคเพื่อไทยต้องการขยายแผลเพื่อนำไปสู่การเลือกตั้งใหญ่ปี 69 พรรคภูมิใจไทยจะเสี่ยงไหมอ่ะ โดยเฉพาะไอ้นักการเมือง7คนในรัฐบาลชุดนี้เนี่ย นักการเมืองชุดนี้เนี่ย นะบางคนเนี่ยเป็น รัฐมนตรีฮะ แต่บางคนไม่เป็นรัฐมนตรีแต่เป็น เบื้องหลัง รัฐมนตรีหลายคนฮะ อาจจะมาพัวพันทำให้ รัฐบาลชุดนี้พังก็เป็นไปได้ เพราะตอนนี้ นะครับ อเมริกาเนี่ยเขาขึ้นบัญชีดำ นะครับ ขึ้นบัญชีดำ นักการเมืองใหญ่ๆเขมรไว้ เรียบร้อยหมดแล้วฮะ นะเรียบร้อยหมดแล้วทั้ง ฮุนโตเนี่ยก็คือเจ้าของฮอยวันนะคอยฟอกเงินเนี่ยหลานฮุนเซนชื่อฮุนโต นะครับ ลิมเยียกหรือลิมเจียกเนี่ยนะฮะ ไอ้นี่ก็ถูกขึ้นทะเบียนบัญชีดำไว้เรียบร้อยแล้ว นะฮะ แล้วก็ เฉินจื้อก็ถูกยึดทรัพย์ไป500,000 ล้าน อีกคนคือเบนสมิธนะครับที่กำลังเป็นข่าวคราวในช่วงนี้เนี่ย เขาบอกถูกขึ้นบัญชีดำ ไปกับสำนักข่าวกรอง ของอเมริกาเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้น หลังจากไอ้4คน ของกัมพูชาถูกขึ้นบัญชีดำไปแล้วเนี่ยมันจะมีนักการเมืองกัมพูชาอีก23คนโดยประมาณ ถูกขึ้นบัญชีดำ แล้วมันจะฟาดงวงฟาดงานฮะสำนักข่าว ขออภัยฮะสำนักงานความมั่นคงของอเมริกาเนี่ย อาจจะขึ้นบัญชีดำนักการเมืองไทยที่ว่า7คนนี้ก็เป็นได้ ถามว่า7คนเนี่ยเขา ข้อมูลจริงหรือเปล่า แม้ว่า เกาหลีใต้ บอกว่าข่าวมาเนี่ยเป็นข่าวเฟกนิว แต่ในความที่เราอยู่ในสายงานสื่อเนี่ยเรารู้ว่า เขาก็ต้องออกมาในเชิงนี้และเป็นใน จะมาออกในนามรัฐบาลได้ยังไงว่า นักการเมืองไทย7คน พัวพันกับแก๊งสแกมเมอร์แก๊งคอลเซ็นเตอร์เขาก็ต้องบอกว่าเป็นข่าวปลอมเป็นข่าวปล่อย แต่จริงๆเนี่ยเป็นข่าวที่เขาปล่อยไปเรียบร้อยแล้ว ในภาคสื่อเนี่ยเรารู้กันหมดว่าใครเป็นใครแต่มันพูด กันลำบากนะในรัฐบาลชุดนี้พอพูดปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวมันฟ้องปิดปากเลย แต่วันนี้เนี่ยมันมีข่าวลือ นิดหนึ่งว่า สิ่งที่เขาจะ นะ เป็นการตั้งข้อสงสัยนะ ของผมเองเนี่ยผมตั้งข้อสงสัย ก็คือว่า มันจะมีเงินไอ้7คนเนี่ยอยู่ในพรรคร่วมรัฐบาลชุดนี้นะ พรรคหลักพรรคร่วมไม่รู้ล่ะ7คนเนี่ย นะมันจะมีเงินเทาเงินดำเข้ามาจากเขมร มาซื้อเสียงในประเทศไทยเนี่ย นะครับ เป็นแสนล้าน ฟังไม่ผิดนะ แสนล้านนี่ขั้นต่ำนะ เลือกตั้งเที่ยวหน้าเนี่ย มันมีพรรคที่หวังว่า กูจะเข้ามาโกยคะแนนเสียงนะฮะ เป็นรัฐบาล นะ ได้คะแนนเสียง นะ เป็นพรรคหลัก เลยต้องมีการใช้เงินเป็นแสนล้าน นะฮะแสนล้านเงินเทาก็มาจากไหนก็มาจากไอ้ฮอยวันนี่ไงฮอยวันที่มีนักการเมืองไทย7คน เอาเงินใต้ดินเอาเงินดำเข้าไปฟอก เพื่อให้เป็นเงินออกมาใช้ได้เนี่ยนะฮะ มันจะมีเงินที่ไหลเข้ามาเพราะฉะนั้นในช่วงเลือกตั้งเนี่ย รอบนี้มันจะเป็นเงินเทาเงินดำจากเขมร มาซื้อเสียง จำนวนมากในบ้านเรานี่เป็นเรื่องที่ เนี่ยหลายคนเป็นห่วงว่าแล้วการเลือกตั้งมันจะบริสุทธิ์ยุติธรรมหรือเปล่าไอ้นี่ก็ท่านก็วัดเอาสิกกต.ทำงานอะไรได้ไหมทุกวันนี้ วันนี้เนี่ยมีข่าวลือ มาจากเขมรนะ ว่ากรณีของ นะฮะการเข้าไปถล่มเกาหลีใต้ของเกาหลีใต้ไปถล่มเขมรรอบนี้เนี่ยแก๊งคอลเซ็นเตอร์แก๊งสแกมเมอร์เนี่ย ทำให้หลายบริษัทเริ่มย้ายฐาน นะแก๊งคอลเซ็นเตอร์แก๊งสแกมเมอร์จากเขมรฮะ เขมรเนี่ยเดิมทีเขาจะไปไหนเนี่ย คนพวกนี้จะเข้าไทยก่อนแล้วก็ค่อยสวิตช์ไปที่อื่นนะฮะ แต่วันนี้เนี่ยไทยเข้มงวดเรื่องการ คนเข้าเมือง นั้นแก๊งสแกมเมอร์แก๊งคอลเซ็นเตอร์จากเขมร เราเห็นภาพในคลิปเลยฮะ หนีจากเขมร นะฮะโดยรถยนต์นะฮะ รถยนต์รถโดยสารหนีจากเขมร ขนอุปกรณ์ต่างๆทั้งหลายแหละเข้าเวียดนามฮะ เข้าเวียดนามในส่วนที่เขาซื้อได้เขามีใบเบิกทางได้ จากเวียดนามเขาวกอ้อมเข้าลาวฮะ เพราะเขาเข้าไทยไม่ได้เลยอ้อม จากเขมรไปเวียดนามจากเวียดนามวกเข้าลาวเพราะนั้นในอนาคตต่อไปลาวจะเป็นหมุดหมาย การหลอกลวงสแกมเมอร์ คอลเซ็นเตอร์ฮะ เพราะฉะนั้นเราเห็นท่าทีของ รัฐบาลไทยกับรัฐบาลเกาหลีใต้เนี่ยหนังคนละม้วนเลย เกาหลีใต้เวลาเขาคว่ำบาตรเนี่ยเขาคว่ำบาตรแบบเด็ดขาดจริงๆฮะ หนึ่งไม่ให้นักท่องเที่ยว เกาหลีใต้เข้าเขมรเลย สองงดเที่ยวบินทั้งหมด สาม 64 คนที่เอากลับเกาหลีใต้เนี่ยไม่เอากลับในฐานะเหยื่อนะฮะ ถูกตั้งข้อหาในฐานะอาชญากรรมก่อนนะฮะ อาชญากรรมไซเบอร์นะฮะ เพราะฉะนั้น นะเขามีทั้งไม่ท่องเที่ยวในเขมรงดเที่ยวบิน ต่อต้านแรงงานไปทำงาน ต่อต้านแรงงานเขมรที่ไปทำงานในเกาหลีใต้ด้วย โอ้โหเวลาเขาคว่ำบาตรเขาคว่ำบาตรแรงมากฮะ แต่ประเทศไทยเนี่ยยังเออระเหยตั้งคณะกรรมการ จะทำให้เป็นวาระแห่งชาติวาระแห่งภูมิภาค มึงจะอยู่ถึงเหรอ มึงยังคิดว่ามึงจะอยู่ถึงเหรอ แล้ววันนี้เนี่ยพรรคส้มเนี่ยเสียรังวัดไปหลายเรื่องหลายเหตุผลนะ ด้วยการหนุน รัฐบาลพรรคภูมิใจไทยเนี่ย ก็เลยทำให้ถูกต้มซ้ำซากแล้วเที่ยวหน้าเนี่ย ถ้าคนมันจนลงนะ กระแสนิยมเนี่ยพรรคเนี่ยอาจจะใช้ไม่ได้นะ ไอ้พรรคส้มเนี่ยอาจจะไปเสร็จไอ้เงินสีเทาสีดำที่มาจากเขมรที่ขนเข้ามาเตรียมซื้อเสียงในประเทศไทยก็เป็นได้ฮะเพราะฉะนั้นผมก็เลยสรุปในเบื้องต้นก่อนว่า เพราะฉะนั้นการ ที่จะยุบสภาเนี่ยอนุทินยุบแน่ ช็อตที่1ยุบก่อน13 ธันวา ช็อตที่2คือไม่ปลายเดือนนี้ก็ต้นเดือนพฤศจิกายุบเลยฮะไม่ต้องรอ เพราะเรื่องต่างๆมันเริ่มพัวพันเข้ามาเยอะแล้ว เขามองยังไง มองเรื่องการได้เปรียบก่อนตอนนี้ มองเรื่องการได้เปรียบก่อนคือ1เลือกตั้งซ่อมชนะ2รอบแล้ว เลือกตั้งซ่อมชนะทั้งศรีสะเกษ ผมไม่แน่ใจว่าเขต5หรือเขต6ครั้งที่2คือชนะเลือกตั้งซ่อมกาญจนบุรีเขต4เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ซึ่งเขาประเมินแล้วว่าโอ๊ยกระแสเขาดี แต่หารู้ไหมว่าพรรคเพื่อไทยเขาประเมินแล้วว่า ไม่น่าอัดสภากำลังเข้าไปที่กาญจนบุรีเขต4เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เพราะได้ยินข่าวว่า อนุทินไม่อยู่นาน เพื่อไทยไม่จำเป็นต้องชนะก็ได้เพราะเดี๋ยวก็ยุบสภาแล้ว นะจะไปเสียสตุ้งสตางค์ทำไมนะฮะใครอยากจะทำรถกล้วยคว่ำ ที่กาญจนบุรีก็เรื่องของเขาไปนี่เขาประเมินอย่างที่หนึ่งคือเขาชนะเลือกตั้งซ่อมมา2ที่เขาเลยมั่นใจ2เขามั่นใจว่ากระสุนดินดำเขาเนี่ยเต็มที่เสบียงเต็มถัง นะ กระสุนดินดำเต็มที่เสบียงเต็มถัง นะครับ น่าจะนะพาพลพรรคเขา นะเข้ามาในสภาได้จำนวนมากนี่ประเด็นที่สองเขามองว่าเขาได้เปรียบตรงนี้ ส่วนประเด็นที่สามเนี่ยเขามองโครงการคนละครึ่ง ที่ลงทะเบียนกันไปเมื่อวานเนี่ยโอ้โหได้รับกระแสตอบรับเยอะ แสดงว่ารัฐบาลภูมิใจไทยได้กระตุ้นเศรษฐกิจประชาชนบอกไม่ใช่เงินมึง เงินภาษี พี่น้องประชาชนทุกคนและพรรคเพื่อไทยเขาทำทิ้งไว้ คุณไม่ได้โหวตงบประมาณเพราะฉะนั้นอย่าตีกิน ไม่ได้โหวตงบประมาณ นะด้านกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรแล้วแต่คุณคว่ำบาตรหมดคุณไม่ยกมือทั้งพรรค ภูมิใจไทยทั้งพรรคประชาชนคุณไม่ได้ยกมือ แต่ตรงนี้อย่าตีกินว่าคุณเอาเงินมากระตุ้นเศรษฐกิจเป็นเงินที่พรรคเพื่อไทยเขาทำไว้ 1. ชนะเลือกตั้งซ่อม 2. กระสุนดินดำเต็มที่เสบียงเต็มถัง 3. โครงการคนละครึ่งเขามองว่าน่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้ 4. บ้านใหญ่เข้าสังกัดเต็มเหนียวแล้วตอนนี้มีตัวเลือกมากมาย ให้เลือกเยอะเหลือเกินงูเห่างูเขียวหางไหม <laughs> มีทั้งงูเห่างูเขียวหางไหมและมีอนาคอนดา เพราะฉะนั้นเขาคิดว่าเขามีตัวเลือกมากมายเรียบร้อยแล้วนี่เป็นประเด็นที่4ประเด็นที่5การโยกย้ายเขาคิดว่า เขาจบเรียบร้อยแล้วการโยกย้ายมหาดไทยการโยกย้ายกระทรวงการคลังการโยกย้ายกระทรวง พาณิชย์ การโยกย้ายกระทรวงสาธารณสุข เขาโยกย้ายในกระทรวงที่เขาจำเป็นต้อง นะใช้เป็นไม้เป็นมือ เขาโยกย้ายสำเร็จเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วในขณะที่พรรคส้มยังทำหน้าเอออยู่ ชนะเลือกตั้งซ่อม2ที่กระสุนดินดำเต็มที่เสบียงเต็มถังโครงการคนละครึ่งเขามองว่ากระตุ้นเศรษฐกิจได้บ้านใหญ่ เข้าสังกัดกันเต็มเหนียวทั้งงูเห่างูเขียวหางไหมและอนาคอนดา โยกย้ายจบแล้ว ประเด็นที่5แล้วประเด็นสุดท้ายที่หลายคนไม่ได้พูดกันเนี่ย ว่าทำไมเขาต้องยุบสภา เร็วกว่ากำหนด เพราะมีไฟเขียวเลือกตั้งกกต.ไปเรียบร้อยแล้ว2คนฮะ เมื่อช่วงที่ผ่านมานะครึ่งปีแรกมีการเลือกรับรองกกต.ไปคนหนึ่งแล้ว กกต.หมดอายุ5คนนะฮะ จาก7หมด5นะฮะ คนหนึ่งเข้าไปแล้วเรียบร้อย อีก2คนกำลังได้ไฟเขียวฮะ แล้วปลายปีเลือกอีก2คนนะโดยสวหัวนี่แหละฮะสวสีน้ำเงินนี่แหละ เลือกเข้าไปเพราะฉะนั้นกกต.7คนจะเหลือของเก่าแค่2คน อีก5คนมีการเลือกตั้ง เรียบร้อยแล้ว1ไฟเขียวแล้ว2ที่เลือกตั้งเมื่อ2วันนี้ แล้วปลายปีนี้อีก2เป็นกกต.จะมีการเปลี่ยนตัวทั้งหมด5คน เพราะฉะนั้น โครงการหัวสว ประเด็นคดีหัวสว ปลอดภัยแล้ว นี่ไม่มีคนพูดถึงเรื่องนี้เพราะฉะนั้นเขาได้เปรียบนะเขาได้เปรียบ นะเขาได้เปรียบแล้วจะต้องมาถูกอภิปรายเพื่ออะไรไม่ไว้วางใจเพื่ออะไร กูหนีดีกว่า กูหนีดีกว่า นะครับติดชึ่งเลยเพราะมัน ปัจจัยทุกอย่างมันเอื้ออำนวยหมดแล้วเขาคิดอย่างนั้น แต่ในทางที่เราเป็นสื่อมวลชนเนี่ย เราคิดหลายเรื่องนะ คิดหลายเรื่องว่าเฮ้ย ถ้าเขาอยู่เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น อย่างแรกเลยฮะ การที่เขาตัดสินใจยุบสภาก่อน อย่างที่ผมบอกมี2ช็อตไม่ก่อน13ธันวา ก็ไม่สิ้นเดือนตุลาหรือต้นพฤศจิกาเนี่ย ซึ่งอาจจะไม่มีใครรู้ก็ได้เพราะเขาพร้อมหมดแล้วนี่ เขาอาจจะอยากยุบตอนไหนก็ยุบเพราะเขาก็พูดตั้งแต่เมื่อวานซืนว่าเป็นอำนาจของเขา อยากจะย้ายก็ย้ายอยากจะยุบก็ยุบเขาบอกงี้นะฮะ เสร็จปุ๊บเรียบร้อยเนี่ยผมมองว่าเรื่องที่ทำไม่สำเร็จแล้วพรรคส้มเนี่ยกลายเป็นพรรคที่ถูกหลอกซ้ำซากฮะ พรรคส้มบอกว่าเลือกภูมิใจไทยมาเพื่อมาแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วยุบสภา ไม่ได้ให้มีหน้าที่เข้ามาบริหารงาน แต่พรรคภูมิใจไทยบอกกูไม่โง่ มึงเนี่ยแหละโง่ถูกกูต้มถูกกูหลอกซ้ำซาก ผมฟันธงหนึ่งก็คือแก้รัฐธรรมนูญไม่สำเร็จเลย แล้วการเลือกตั้งจะมีก่อนทำประชามติยังไม่ได้เลย ผมอ่านถึงว่าไม่สามารถทำประชามติพร้อมกับการเลือกตั้งด้วยได้ด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้น วันนี้พรรคส้มเนี่ย ล้มเหลว ไปหมดหลังจากคุณไปดิวลับอะไรกันไม่รู้ ถูกหลอกต้มถูกต้มถูกหลอกซ้ำซากต้มจนเปื่อยเปื่อยจน นะเปื่อยแล้วเปื่อยอีกอ่ะคุณเคยเห็นพะโล้มานะต้มจนโอ้โห น้ำพะโล้ข้นคลักเลยนะ ลูกพะโล้นะฮะไข่พะโล้เนี่ยแข็งปักเลยฮะเพราะฉะนั้นพรรคส้มเนี่ยจะเป็นพรรคที่ล้มเหลวมากที่สุดในรอบนี้ คนไม่ให้ความไว้วางใจสมาชิกพวกด้อมส้ม นะหายหัวกันไปหมด หายกันไปหมดฮะเอาง่ายๆอย่างอินฟูหลายคนเนี่ย กลับมาด่าพวกพรรคประชาชนนะ ผมเห็นหลายคนแล้วไม่ว่าจะเป็นสื่อไม่ว่าจะเป็นทนาย ไม่ว่าจะเป็นอินฟูไม่ว่าจะเป็นแม่ค้าขายของออนไลน์เนี่ย เขาด่าพรรคส้มว่าโง่ โง่ฮะถูกหลอกซ้ำซากแล้วผมฟันธงว่ารอบนี้ เอาพรรคภูมิใจไทยมาแก้ปัญหาให้พรรคเขาเองเนี่ยแต่เขาไม่ได้แก้ปัญหาเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญได้เลยฮะ ได้เลยฮะ แล้วสงสัยอีกอย่างหนึ่ง ว่าทำไมเขาต้องรีบยุบสภา เพราะเรื่อง7คนเนี่ย แม่ ถ้าไม่มี ไฟมันก็ไม่มีควันนะฮะ ใครจะบอกว่าเป็นข่าวจริง เป็นผมปล่อยข่าวมาผมโยนชื่อไปให้นักข่าวผมก็ต้องบอกว่าเนี่ย เฮ้ยข่าวปลอมนักข่าวได้ชื่อมาจากไหนผมไม่รู้ แต่มันเริ่มใกล้ตัวเข้ามาทุกทีแล้ว นะฮะใกล้ตัวเข้ามาทุกทีแล้ว เพราะฉะนั้น การที่หนีอภิปรายเนี่ยเป็นสิ่งที่ นะควรจะทำมากที่สุดเพราะ ตัวพรรค ภูมิใจไทยเองกลัวพรรคส้ม จะไม่ช่วยค้ำ ต่อไป นะฮะพรรคส้มก็ไม่อยากจะเป็นฝ่ายค้ำแล้วเพราะเสียมวลชนเสียแนวร่วมไปเยอะ พรรคส้มคิดว่ากูช่วยมึงไปครั้งนี้เนี่ย ให้มึงเป็นนายกได้เนี่ย โอ้โหเสียหายเยอะพรรคส้มแลกกับวิกฤตศรัทธา นะเพราะฉะนั้น การที่เขา นะจ่อที่จะยุบสภา หนีการอภิปรายเนี่ย มันเริ่มเป็นเรื่องใกล้ตัวเพราะอะไร เพราะมันมีรัฐมนตรีบางคนไปเกี่ยวข้องกับแก๊งสแกมเมอร์ ให้รัฐบาลประกาศเป็นจะปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์เป็นวาระแห่งชาติเนี่ย มีแต่น้ำอิ้วไม่มีน้ำยาฮะ มันเริ่มจะพัวพันกับรัฐบาลหนูท่อไปใกล้ทุกทีทุกทีไม่ว่าจะเป็นการเช่า นะบริษัทอสังหาริมทรัพย์ปริ้นเนี่ย ในตึก นะ ในตึกที่เกี่ยวข้องกับคนในรัฐบาล นะฮะและเราดูความตั้งใจของรัฐบาลเนี่ย มันไม่เหมือนเกาหลีใต้ฮะ เกาหลีใต้18ชั่วโมงจบหมดฮะ เอาคนของเขา64คนกับ สนามบินอินชอนได้ในเกาหลีใต้ แต่ไทยไม่มีความตั้งใจไม่มีความมุ่งมั่นไม่มีความจริงใจ ซึ่งวันนี้ประชาชนก็ข้องใจอยู่ ว่าทำไมคุณเอ้อระเหย เกี่ยวกับการปราบแก๊งสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์แล้วตอนนี้โทรศัพท์เริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นฮะ นะโทรศัพท์เริ่มเยอะขึ้นในยุคนี้นะฮะ ยุคพรรคเพื่อไทยนี่หายไปนานแล้วฮะโทรศัพท์พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ยุคนี้เริ่มมาแล้ว วันนี้ต้องบอกฮะ ว่าสิ่งที่ภูมิใจไทยสิ่งที่อนุทิน ประเมินไม่ได้ ว่าเขาจะได้ นะฮะเปรียบทางการเมืองเนี่ยเขาประเมินว่าเขาได้เปรียบหมด แต่สิ่งที่เขาลืมประเมินไปอย่างหนึ่ง คืออะไรฮะ ประเมินเรื่องทักษิณนะ ทักษิณถ้าออกมาจากการ นะจองจำที่เรือนจำคลองเปรมได้ แล้วมาอยู่ในช่วงหรือในห้วง ของการเลือกตั้งเนี่ย มันไม่มีใครประเมินได้นะฮะ ว่ากระแสพรรคเพื่อไทยจะตีกลับ มามากน้อยขนาดไหนพรรคเพื่อไทยจะกลับมา ยิ่งใหญ่ได้หรือไม่ เป็นเรื่องที่น่าสนใจฮะ เรื่องนี้ไม่ถูกเป็นสมการ ที่พรรคภูมิใจไทยที่คุณอนุทินบอกว่าเดี๋ยว ฉันจะยุบสภาอาจจะก่อน ที่ตกลงกันไว้อาจจะก่อน31มกราซึ่งผมอ่านแค่2วาระเท่านั้นเอง ยุบสภาเมื่อไหร่ผมก็ได้พูดไปแล้วแต่สิ่งที่เขาลืมประเมินไว้ก็คือ ลืมประเมินว่ากระแสทักษิณ ที่ติดคุกที่เรือนจำคลองเปรมเนี่ย เป็นสิ่งที่เขาลืมประเมินไว้ว่า กระแสตัวนี้มันจะเป็นกระแสบวกมากหรือบวกน้อยแต่ไม่มีลบฮะ ทักษิณ นะบินออกต่างประเทศ ไปแล้วแล้วบินกลับมานะบินไปต่างประเทศจะทำเป็นสัญลักษณ์ นะฮะ ทำเป็นสัญลักษณ์ จำปีเนี่ยนะ <laughs> บนท้องฟ้าเนี่ยคนก็สงสัยกันใหญ่เอ๊ะทักษิณจะกลับมาไหมกลับมาไหมสุดท้ายก็กลับมาแล้วก็ มารับโทษ วันนี้กระแสตรงเนี้ยมันไม่มีใครประเมินถูกว่า มันจะทำให้กระแสพรรคเพื่อไทยเนี่ยกลับมายิ่งใหญ่เหมือนเดิมได้มากน้อยแค่ไหนแต่ว่าบวกไหมบวกแน่ พรรคเพื่อไทยบวกแน่รอบนี้ นะฮะปัดกวาดบ้านให้สะอาดมากกว่านี้ซะหน่อยนะฮะตอนนี้ไม้กวาดที่พรรคเพื่อไทยยังสกปรกนะให้ไปกวาดพื้นสะอาดพื้นมันก็สกปรก เพราะฉะนั้นไม้กวาดมันต้องสะอาดก่อน เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราประเมินกระแสว่าอนุทินเองเนี่ยไม่ต้องการพังคาสภา อนุทินไม่ต้องการพังคาสภาหรือ ถูกคว่ำในที่ประชุมรัฐสภา เพราะฉะนั้น อย่ากันนั้นเลย ถ้าปล่อยให้พรรคตัวเองปล่อยให้รัฐบาลที่ตัวเองตั้งมาเนี่ย ว่ากันจะว่าอยู่4 เดือนเนี่ยผมภาวนาเลยมึงอยากอยู่4 เดือน4 ปีเอาให้เรียบร้อย ยิ่งอยู่มากแผลยิ่งเยอะยิ่งอยู่มากแผลยิ่งใหญ่ เพราะฉะนั้นวันนี้ นะครับผมถึงบอกว่า ตัวอนุทินเนี่ยเขาประเมินแล้วว่า พรรคส้มไม่พอใจเขาเป็นอย่างยิ่ง ด้อมส้มไม่พอใจเขาเป็นอย่างยิ่ง ไปหนุนเขาแล้วสุดท้ายเนี่ยเขาก็ไม่ได้เรื่องแก้รัฐธรรมนูญ สุดท้ายพรรคส้มก็ไม่ได้อย่างที่หวังไม่ได้แก้รัฐธรรมนูญประชามติไม่ได้ทำด้วย เพราะมันจะต้องเลือกตั้งก่อนยุบสภาก่อน31 มกราคมแล้วจะต้องเลือกตั้งก่อนเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยอย่ากันนั้นเลย เรื่องอะไรฉันจะพังคาสภาเพราะรู้อยู่แล้วว่าถ้าดันทุลังไปแล้วปล่อยให้พรรคเพื่อไทยเขายื่นอภิปราย ไม่ไว้วางใจแล้วฉันยุบสภาไม่ได้เนี่ยนะฮะ ในข้อกำหนดเนี่ย ก็พังเละคาสภาเพราะพรรคส้มเนี่ย ตอนนี้ พรรคส้มเองก็ไม่ไว้ใจภูมิใจไทย ภูมิใจไทยก็ไม่ไว้วางใจพรรคส้มว่ายังจะเป็นฝ่ายค้ำอยู่หรือเปล่า ซึ่ง เราไม่รู้ไปได้กล้วยไปแจกกล้วยอะไรกันมากน้อยขนาดไหนเราไม่รู้ รู้เป็นบางคนเท่านั้นเอง นะฮะรู้เป็นบางคนเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย นะ วันนี้ต้องบอกนะ ว่า เขายุบสภาก่อนแน่นอนนะเหลือดีกว่าขาด ดีกว่าพังคาสภา แล้วกรณีที่เขาลืมประเมินอย่างที่ผมบอกสุดท้ายไว้เนี่ย ทักษิณออกมาจากเรือนจำเนี่ย มันจะเกิดกระแส ตีกลับที่ทำให้พรรคเพื่อไทยเนี่ย จะได้คะแนนเป็นกอบเป็นกำหรือไม่นี่เขาไม่ได้ประเมินบางทีเนี่ย เงินซื้อได้จริงนะ แต่ว่าเงินเจอกระแสไปเนี่ย โอเที่ยวที่ผ่านมาเนี่ยกระแสพรรคก้าวไกลเนี่ยทำให้เงิน บางที่เนี่ย นะฮะ เงิน100 บาทใช้ไม่เท่า100 บาทนะฮะ เพราะกระแสมันกลบหมดแต่รอบนี้เนี่ย มันไม่มีกระแสพรรคส้ม มันไม่มีกระแสพรรคส้มแต่ถามว่ากระแสเพื่อไทยเนี่ย เขาสร้างได้เขาสร้างเป็นหรือเปล่า ถ้ากระแสพรรคเพื่อไทยสร้างได้สร้างเป็นกระแสพรรคเพื่อไทยก็อาจจะกลับมาได้แต่ถ้าให้คณะเดิมเนี่ยเป็นคนสร้างกระแสเนี่ยท่านอย่าไปคาดหวังเลย ทำกันไม่เป็นหลายคน ทำเนี่ยอันนี้ไม่ได้ดูถูกนะ เพราะเรารู้ตัวอยู่แล้วว่าใครเป็นคนทำเพราะฉะนั้น นะถ้าปั่นกระแสไม่เป็นสร้างกระแสไม่ถูกเนี่ย พรรคเพื่อไทยไม่สามารถ กอบโกยเอาไอ้คะแนน14 ล้านที่เขาไม่พอใจพรรคส้ม นะกลับมาอยู่พรรคเพื่อไทยได้ก็เหนื่อยฮะ เพราะนั้นก็ฝากกันไว้ว่าวันนี้ รัฐบาลหนูท่อเขาไม่ไปต่อแน่นอนนะ จ่อยุบสภาเร็วๆนี้แน่นอนหนีการอภิปรายแล้วพรรคส้มเนี่ยสุดท้าย ถูกต้มจนเปื่อยซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำอีกซ้ำแล้วโง่ครับ สวัสดีครับ